หอยน้อยพากันไปงมบ้านข่อยพี่น้อง
หอยน้อยก็แซ่บไปเลยแซ่บแซ่บ
เออแซ่บ โอ้ยตาขาวคำใหญ่พะโถ <laughs> โมมบั่มโลดอ่าไม่เป็นไรลูกปิดบ่เห็นไผเลยว่าซั่นตี
บ่มีคนอยู่เตี่ย
อันนั้นหน่อไม้หวานค่ะพี่น้องข่าอ่อนหน่อไม้หวาน
บ้านน้องมิ้นนั่นวะประตูเปิด
มีผู้อยู่เลยติล่ะปลาทูปลาทูหอมนี่หลายมื้อเติบแล้วเด้แม่
หอมอยู่เด้อล่ะ
ติ
อืมแซ่บอยู่
กินกับหน่อไม้หวาน
อืม
เข้ากันมับ
เนี่ยน้ำไม่หวาน
อืมกับเป็กจักหน่อยซะละเอ้ย
เลยไข่อมลำอมลำ
แม่เจ้ายำซ่าๆเด้อเจ้าอย่าไปกลืนเร็วคือข่อยเด้อ
อืม
แต่กี้หน่อไม้ก็บ่รู้จักเฮ็ดไว้กินจั่งซี้เด้อเนาะแม่เนาะ
บ่มันก็บ่มีเนาะหามาแต่พอได้เชื่อมได้
อืมลูกแปดคนไผเลี้ยงยากที่สุด
มันแห้งเท่านั้นล่ะ
ติ
มันจ่อยมันแห้ง
ติเลยได้ซื้อแห้งนี่แม่นบ่
อืม
ลูกชายคนที่สองเพิ่นจ้ะ
อ้าวก็นั่งกับเรื่องขายสุคน
อืมเลี้ยงตามมีตามเกิด
บ่ได้มี อืมบ่ได้มียามีแต่บักแห้งล่ะว่ามันเป็นซาง
หายาซางมาให้กินว่าติ
อืม
แต่กี้สิเป็นยาซางเด้อพี่น้องเลี้ยงไปตามมีตามเกิดเนาะ
อืม
ปั้นข้าวยัดใส่มือโรยเกลือแล้วก็แล้วเนาะแม่เนาะ
นั่นล่ะมันก็กินเองได้แล้วบ่คือเด็กน้อยซุมื้อนี้
เออ โอ้ยซุมื้อนี้มันได้แต่โทรศัพท์
โทรศัพท์ก็เป็นหยังบ่ป้อนก็บ่กินใหญ่แล้วก็ได้
อืม
มันใหญ่กว่านี้จักหน่อยก็สิไค <laughs>
อืมไล่แมงวันนำตอมหน้าเจ้าของ กินหอยหยังล่ะหอยหยังเพิ่นเอิ้นน่ะแม่
หอยหยังล่ะหอยจีบจี้น้อยติ
แม่นบ่
ป่นขี้ปูมน่ะติ
ป่นจิโปม
แซ่บกว่าอันโตมันเด้อ
<laughs> แซ่บก็กินโตว่าติ
เออ
ป่นจิโปมใส่แมงดาค่ะพี่น้องแลงมาหน่อยป่นป่นใส่พริกป่นแห้งนี่แล้วก็ตำใส่แล้วก็ต้มน้ำปลาแดกคนเลยค่ะ
อืม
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 อันผักอะนั่นเด้ยอดหน่อไม้อยู่ใกล้ๆมือนั่นเด้
บ่เอายอดเด้อันนี้ยำง่ายกว่านี่
โอ้ติ ติ
มันมันสั้น
เออ
อืม อื้อฮือ
แนวคันกินยังสิอุ่นท้องค่ะพี่น้อง
เข้ากันมับเนาะ
เต <laughs> เออ
ป่นจิป่มเอ้ย กิน
เออ
ปลาหอมกัน
เออปลาทูหอม
ลองปลาหอม
อ่ะ แมงวัน อ่ะ
ยังบ่ไปจิกอย่าง
อืม ขอบคุณหลายๆจ้ะพี่น้องนี่ล่ะค่ะ แซ่บอยู่กินก็แซ่บอืม
แซ่บ